ขวัญทำอะไรอยู่หรอ อ๋อก็ไข่ชิ้นหน้าจอยักษ์อยู่น่ะ
ว้า
น่ากินไหมล่ะ
ว น่ากินมา
ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตของแฟชั่นไอซ์แลนด์
ก
เอ๊ะทำไมมันดูขยันเขย่ายังไงไม่รู้มันจะฟักแล้วหรือเปล่านะ นั่นน่ะสิ โอเคงั้นเราต้องด้วยลองแกะดูแล้วแหละ แต่ลองเขย่าก่อนดูดีกว่า ว่าข้างในมันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอะไร ดูเหมือนว่าข้างในจะเป็นแบบเสียงกุกตุกกุกกุกเหมือนข้างในจะมีของเล่นนะ ไม่รู้ว่าของเล่นหรือช็อกโกแลตมากกว่ากันเลย งั้นเราต้องมาลุ้นกันดูแล้ว โอ้แม่จ๋าช่วยด้วยแกไม่ได้จ้า จะมาหักตัว
ว้าว
อู้ ว้าวแล้วก็มีแบบช็อกโกแลตอยู่ตรงนี้อย่างนี้นี่เอง
โอ้
เนี่ยช้อนจิ๋วน่ารักค่ะ ดูซิเราได้ของเล่นอะไร มอเตอร์ไซค์แว้นๆวางไว้นี่แล้วกัน
เงี้ยว
เอาชนได้วางไว้นี่ก่อน มาเราลองมาเปิด แบบอะไรขนมกัน ว้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยก็จะมีเป็นแบบขนมปังกรอบๆแล้วก็ช็อกโกแลตน่ากินกินกันเถอะชิม
ต้องรีบ
หยุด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 เดี๋ยวแล้วอันนี้คืออะไรแกะก่อนสิโอเคจะลองดูก็ได้อันนี้ผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าช็อกโกแลตตรงนี้หายไปไหนน่ะ ไม่รู้สิ อันนี้นะคะราคา69 บาทต่ออันนึงแต่อันนี้เราได้1แถม1ก็เลยซื้อมาดูค่ะมาลองชิมกันเถอะ อร่อยดีนะ นะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะว่าแบบเล็กๆหรือแบบนี้คุ้มกว่ากัน แบบเล็กๆนะคะ35 บาทแบบใหญ่ๆ69 บาทค่ะแต่อันใหญ่นะคะมีแบบ อันเนี้ยค่ะอะไรขนม2อัน แล้วก็ของเล่นเขาต่อมาให้อยู่แล้ว บ๊ายบายค่ะสงสัยหนูต้องไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย